ค่ำคืนนั้นในดูไบเงียบเกินกว่าที่เธอเคยชิน เสียงลมพัดสายกระทบกระจกสูงของคฤหาสน์หรู ไลลาหญิงสาวผู้เป็นภรรยาของนักธุรกิจมหาเศรษฐี เธอแต่งงานเพราะชื่อเสียงเงินทองไม่ใช่เพราะรักแท้ ในดวงตาของเธอมีประกายความเบื่อหน่ายและว่างเปล่า สามีของเธอไม่เคยอยู่บ้านนานเกินสามคืนติดกัน เขาติดงานการเมืองธุรกิจและวงสังคมที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล ไลลารู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในวังทองคำ ทุกอย่างงดงามแต่ไร้ความหมายและขาดลมหายใจแห่งเสรี คืนนั้นเธอสวมชุดราตรีสีแดงเข้มราวกับเปลวไฟ เธอก้าวออกไปยังระเบียงสูงเห็นแสงไฟเมืองดูไบระยิบระยับ เสียงรถซุปเปอร์คาร์แข่งกันบนถนนลอยมาแผ่วเบา แต่ใจเธอกลับไม่อยู่ที่ทิวทัศน์ตรงหน้า ในมือถือโทรศัพท์สั่นเบา เพราะข้อความลึกลับ ข้อความนั้นมาจากชายผู้หนึ่งซึ่งเธอแอบพบเป็นความลับ เขาคือชีคผู้ทรงอำนาจซ่อนตัวในเงามืดการเมือง ชื่อของเขาถูกพูดถึงแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเต็มเสียง ข้อความเขาสั้นชัดเจนและทำให้หัวใจเธอเต้นแรง คืนนี้เจอกันที่หอคอยริมอ่าว มือของไลลาสั่นแต่แววตาเต็มไปด้วยแรงปรารถนา เธอรู้ว่าการพบเขาคืออันตรายและหายนะรออยู่ แต่ความรู้สึกต้องห้ามกลับดึงเธอลึกเกินกว่าจะถอย กลิ่นน้ำหอมกุหลาบในห้องยังคงอบอวล เธอส่องกระจกเห็นเงาตัวเองที่ยิ้มอย่างแปลกประหลาด หญิงสาวที่ควรมีทุกสิ่งกลับแสวงหาสิ่งต้องห้าม เมื่อรถลิมูซีนสีดำขับออกจากคฤหาสน์ เธอทอดสายตามองประตูรั้วเหล็กค่อยๆปิดช้าๆ เหมือนขังชีวิตเก่าของเธอไว้ด้านหลัง เสียงล้อบดกับถนนหินเรียบพาเข้าสู่ความมืดลึกลับ เมืองดูไบในยามค่ำคืนเต็มไปด้วยแสงนีออนและความลับ หอคอยริมอ่าวสูงเสียดฟ้าตัดกับดวงจันทร์สีเงิน ยามเฝ้าหน้าประตูมองเพียงแวบเดียวก่อนพยักหน้าให้ผ่าน เธอถูกพาขึ้นลิฟต์กระจกที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจ ประตูลิฟต์เปิดเผยห้องหรูที่ตกแต่งด้วยทองคำและหินอ่อน กลิ่นกำยานและเครื่องเทศตลับอวนในอากาศ และที่ปลายห้องเขายืนอยู่ราวกับรอเธอมานาน ชีคผู้ทรงอำนาจมีดวงตาคมและรอยยิ้มอันตราย เสียงเขาทุ้มต่ำเมื่อเอ่ยคำแรกที่ทำให้เธอขนลุก เจ้ามาสายกว่าที่ฉันคิด เธอก้าวเข้าไปเหมือนถูกสะกดโดยแรงดึงดูดมืดดำ แสงไฟจากโคมระย้าส่องประกายลงบนผิวทองของโต๊ะยาว แก้วไวน์สีแดงถูกยกขึ้นและยื่นมาให้เธอ เธอจิบเพียงเล็กน้อยแต่รสขมเหมือนซ่อนพิษไว้ สายตาของเขามองลึกจนเธอแทบหายใจไม่ออก บทสนทนาเริ่มต้นด้วยเสียงกระซิบใกล้หู เขาพูดถึงสามีของเธอเหมือนรู้ทุกความลับในบ้าน เขาเอ่ยชื่อธุรกิจที่ไม่ควรใครรู้ และเปิดโปงเล่ห์กล หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความกลัวและความตื่นเต้นผสมกัน เจ้าอยากเป็นอิสระหรือไม่เขาถามเสียงเรียบ คำถามนั้นทำให้เธอแข็งค้างและเหงื่อซึมที่หลังมือ อิสระคือสิ่งที่เธอแสวงหาแต่ไม่คาดว่าจะถูกทดสอบเช่นนี้ เธอเงียบไปชั่วขณะก่อนเอ่ยเสียงสั่นว่าใช่ รอยยิ้มของเขาคล้ายพึงพอใจแต่ก็น่ากลัวลึกๆเขายื่นซองเอกสารสีน้ำตาลเก่าให้เธอ ในนี้มีสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเจ้า ไลลามือสั่นเมื่อเปิดดูเห็นภาพถ่ายและตัวเลขบัญชี ทุกอย่างเกี่ยวพันกับการทุจริตและเงินมหาศาลของสามี เธอเบิกตากว้างไม่เชื่อสายตาตัวเอง เสียงชีกระซิบว่าเจ้าต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างใด ความเงียบปกคลุมห้องราวกับเวลาเดินช้าลง เสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กตอกชัดเจนในความตึงเครียด เธอรู้ว่าการก้าวข้ามเส้นนี้คือทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ แต่แรงดึงดูดและความแค้นในใจผลักเธอไปข้างหน้า ริมฝีปากเธอขยับช้าๆก่อนเปล่งคำที่แทบไม่ได้ยิน ฉันเลือกทางนี้ สายตาของชีคเป็นประกายราวกับได้สิ่งที่ต้องการ เขาโน้มเข้ามาใกล้กระซิบประโยคสุดท้ายที่ทำให้เธอหนาวเยือก ถ้าเจ้าเลือกแล้ว เจ้าจะไม่มีวันหนีไปได้อีก คืนต่อมาไลลานอนไม่หลับแม้เพดานห้องหรูจะเงียบสงัด เสียงแอร์เย็นๆกลับไม่ช่วยให้เธอสงบลง เธอเห็นภาพสองเอกสารสีน้ำตาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว ภาพถ่ายธุรกิจลับของสามียังคงติดตามไม่จางหาย ตัวเลขบัญชีต่างประเทศเป็นเหมือนเข็มพิษทิ่มแทงหัวใจ เธอรู้ว่าตนเองได้ก้าวล้ำเข้าเส้นทางอันตรายแล้ว เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาตีสองดังสะท้อนในความมืด เธอสะดุ้งเมื่อเห็นเงาคนวูบผ่านหน้าต่างระเบียง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เธอก้าวช้าๆไปเปิดผ้าม่านแต่ไม่พบใคร เพียงท้องฟ้าสีดำและเงาของต้นอินทผลัมสั่นไหว แต่ในใจเธอแน่ใจว่ามีบางคนกำลังจับตาอยู่ ตอนเช้าสามีกลับมาพร้อมรอยยิ้มแข็งกระด้างและสายตาเฉยชา เขาเอ่ยถึงงานเลี้ยงสังคมใหญ่ที่เธอต้องไปด้วย คืนนี้อย่าสายเหมือนครั้งก่อนเขาพูดเสียงเย็น เธอพยักหน้ารับแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว งานเลี้ยงที่โรงแรมหรูริมอ่าวเต็มไปด้วยผู้คนแต่งกายสง่า เสียงแก้วกระทบกันดังแผ่วในบรรยากาศอันเคร่งขรึม กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยปะปนกับควันซิการ์เข้มข้น แต่สายตาของไลลามองหาคนเพียงหนึ่งเดียว ชีคผู้มีรอยยิ้มอันตรายและความลับในมือ เธอเห็นเขายืนอยู่ท่ามกลางนักการเมืองและมหาเศรษฐี ดวงตาคมกริบของเขามองตรงมาหาเธอในทันที รอยยิ้มเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน สามีของเธอไม่ทันสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น เขามัวพูดคุยกับคู่ค้าคนสำคัญและถือแก้วไวน์ชีคเดินเข้ามาใกล้ราวกับทุกอย่างจัดฉากไว้แล้ว เสียงเขาเบาเกินกว่าจะมีใครได้ยินชัด เจ้าต้องระวังคนของเขาเริ่มสงสัย คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนถูกน้ำแข็งสาดใส่กลางอก เขายื่นกระดาษเล็กๆใส่มือเธอรวดเร็วและแนบเนียน เธอกำกระดาษแน่นก่อนยัดใส่กระเป๋าอย่างลนลาน ตลอดงานเลี้ยงเธอแทบไม่ได้ยินเสียงดนตรีหรือบทสนทนา เสียงหัวใจของเธอกลายเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ดังชัด เมื่อกลับถึงบ้านเธอรีบล็อกประตูและเปิดกระดาษ ข้อความเขียนเพียงบรรทัดเดียวด้วยหมึกสีดำ วันศุกร์หอคอยรอคำตอบสุดท้าย มือเธอสั่นจนกระดาษเกือบหล่น คำตอบสุดท้ายหมายถึงสิ่งใดเธอไม่อาจคาดเดา ทั้งคืนเธอเดินวนรอบห้องอย่างไร้ทิศทาง เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องว่างเปล่า ในกระจกเธอเห็นแววตาของตนเองที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง วันที่กำหนดมาถึงเร็วกว่าที่เธอคิด ลมทะเลอ่าวดูไบพัดแรงจนม่านพลิ้วสะบัด เธอสวมผ้าคลุมสีดำยาวปกปิดรูปร่างอย่างมิดชิด รถคันเดิมมารับ และมุ่งหน้าสู่หอคอยอีกครั้ง ถนนเงียบผิดปกติราวกับเมืองทั้งเมืองหยุดหายใจ ไฟถนนสว่างวาบแต่ทิ้งเงาดำยาวน่ากลัวบนพื้น เมื่อถึงลิฟต์กระจกเธอรู้สึกว่ามีใครบางคนตามขึ้นมา เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ไม่ห่างหลังเธอ แต่เมื่อหันไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า ประตูลิฟต์เปิดเผยห้องหรูที่เคยมาเยือน แต่ครั้งนี้ไฟในห้องสลัวกว่าปกติ กลิ่นกำยานแรงจนแสบจมูกเหมือนซ่อนบางอย่างไว้ ชีคนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลักถือแก้วไวน์แดง เขามองเธอด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ถึงเวลาที่เจ้าต้องเลือกจริงๆ เสียงเขาหนักแน่น เขาผลักแฟ้มหนาหนึ่งเล่มมาตรงหน้าเธอ เมื่อเปิดดูเธอแทบหยุดหายใจทันที เอกสารทั้งหมดคือหลักฐานการฟอกเงินและการคอร์รัปชัน ลายเซ็นของสามีเธอปรากฏชัดบนทุกแผ่นกระดาษ ภาพถ่ายคู่หูธุรกิจในมุมที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ถ้าเจ้าร่วมมือชีวิตเจ้าจะเป็นอิสระเขากล่าว ถ้าเจ้าปฏิเสธเจ้าจะหายไปพร้อมเขา คำขู่ชัดเจนและหนักหน่วงจนเธอแทบยืนไม่ไหว ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ นี่คือการล่องหรือแผนทำลายสามีของเธอ หรือแท้จริงแล้วเธอกลายเป็นหมากตัวหนึ่งในเกมอำนาจ เสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กตอกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ชีคยกแก้วไวน์ขึ้นจิบพลางมองเธอไม่วางตา ในดวงตาของเขามีประกายที่ทำให้เธอหนาวเย็น ไลลารู้สึกเหมือนถูกขังในกรงมืดที่ไร้ทางออก เธอสูดลมหายใจลึกก่อนวางมือบนแฟ้มหนักอึ้ง ริมฝีปากเธอสั่นเมื่อเอ่ยประโยคสั้นๆออกมา แล้วฉันจะได้อะไรตอบแทน รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าของชีคทันที เขาโน้มตัวใกล้กระซิบช้าๆที่ข้างหูเธอ เจ้าไม่ได้เพียงอิสระแต่จะได้อำนาจทั้งหมด ประโยคนั้นก้องอยู่ในหัวเธอไม่หยุด และในวินาทีนั้นเองไฟในห้องก็ดับสนิท เสียงกระแทกดังขึ้น พร้อมกับเสียงกรีดร้องแผ่วเบา เธอหันขวับไปเห็นประตูด้านหลังเปิดอ้า มีเงาของบุคคลลึกลับยืนอยู่ในความมืด เสียงไฟดับสนิททำให้ห้องทั้งห้องจมลงในความมืด หัวใจไลลาสั่นแรงจนแทบทะลุอก เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันไปเห็นเพียงเงามืดสูงใหญ่ยืนอยู่นิ่ง ชีคเอื้อมมือไปหยิบปืนสีดำจากใต้โต๊ะทันที เสียงปลดเซฟปืนดังชัดเจนในความเงียบ ใครอยู่ตรงนั้น เสียงเขาทุ้มต่ำแฝงอำนาจ เงามืดไม่ขยับแต่กลับหัวเราะเบาๆเยือกเย็น ไลลาขนลุกเพราะเสียงนั้นคุ้นหูเกินไป แสงไฟฉายจากนอกหน้าต่างสาดเข้ามาเพียงเสี้ยววินาที เธอเห็นหน้าชัดเจนและเกือบกรีดร้องออกมา มันคือสามีของเธอเองที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาสวมชุดสูทสีดำใบหน้าเย็นชาและน่ากลัว เจ้ากำลังเล่นเกมที่ไม่ควรเล่นเขาพูดเสียงเรียบ สายตาเขามองสลับไปมาระหว่างไลลากับชีค ชีคยกปืนขึ้นเล็งตรงไปที่สามีทันที นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้ากลับไปซะ แต่สามีหัวเราะเบาๆราวกับรู้ความจริงทั้งหมด ข้าเป็นเจ้าของเธอไม่มีใครพรากเธอไปได้ ไลลายืนแข็งตัวเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่มองสองชายเผชิญหน้า เสียงนาฬิกาโบราณยังคงติ๊กตอกช้าๆเหมือนเยาะเย้ย ชีคก้าวไปข้างหน้าพร้อมปืนในมือ แต่สามีชักมีดสั้นเงาวับออกจากเสื้อสูท เลือดต้องสาดที่นี่ในคืนนี้เขาพูดเสียงเย็นเฉียบ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังสนั่นจนห้องสะเทือน กลิ่นดินปืนคละคลุ้งทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก เธอกรีดร้องและก้มลงหลบใต้โต๊ะหินอ่อน เสียงกระสุนอีกนัดเฉียดแก้วไวน์แตกกระจายเต็มพื้น แสงไฟกระพริบกลับคืนทีละดวงเผยภาพสยดสยองตรงหน้า ชีคยืนหอบหายใจปืนยังอยู่ในมือ สามีของเธอมีเลือดซึมที่แขนแต่ยังยืนไม่ล้ม เขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแม้เลือดไหลไม่หยุด เจ้าคิดว่าจะฆ่าข้าได้ง่ายๆหรือ ไลลามองทั้งสองด้วยตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและสับสน เธอไม่รู้ว่าใครคือศัตรูและใครคือพันธมิตร ชีคหันมามองเธอแล้วตะโกนเสียงดัง หนีไปเดี๋ยวนี้ก่อนจะสายเกินไป แต่ขาของเธอแข็งจนไม่ขยับแม้เพียงก้าว สามีพุ่งเข้าหาชีคและใช้มีดฟันไปตรงหน้าอก เสียงเนื้อฉีกขาดดังน่าขนลุกทำให้เธอแทบเป็นลม ชีคสะดุดล้มแต่ยังเหนี่ยวไกยิงสวนออกไปอีกครั้ง เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนผ้าม่านหรูสีขาวจนกลายเป็นสีแดง เธอกรีดร้องอีกครั้งเสียงดังสะท้อนทั่วหอคอย เงียบชั่วขณะก่อนเสียงหอบหายใจหนักดังขึ้น ทั้งสองชายยังยืนแต่เต็มไปด้วยเลือดและความแค้น ไลลาสั่นเทาจนตัวชาเมื่อเห็นสายตาของสามีจ้องมาที่เธอ เธอทรยศข้าเขาคำรามเสียงต่ำเต็มไปด้วยโทสะ เจ้าคือของข้าเพียงผู้เดียว เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกำแพงหินเย็นเฉียบ ชีคฝืนลุกขึ้นปืนยังคงเล็งพร้อมเลือดไหลไม่หยุด เธอเลือกแล้วและไม่มีทางถอยกลับ คำพูดนั้นก้องในหูเหมือนคำพิพากษาโหดร้าย เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมาไกลๆจากอ่าว แสงไฟสีแดงกระพริบลอดหน้าต่างกระจกสูงเข้ามา ใครบางคนได้แจ้งเรื่องนี้และทุกอย่างกำลังใกล้แตกหัก สามีหันไปมองแสงไฟก่อนตวัดตามองเธออีกครั้ง ถ้าข้าไม่ได้เธอไม่มีใครได้ เขายกมีดขึ้นสูงพร้อมจะฟันลงอย่างแรง ชีคเหนี่ยวไกยิงเสียงดังสนั่นทั่วห้องอีกครั้ง ร่างสามีสะบัดไปด้านหลังชนผนังเสียงดังสนั่น เลือดกระเด็นเปื้อนพรมหรูจนกลายเป็นภาพน่าขยะแขยง เขาทรุดลงแต่ยังไม่หมดลมหายใจ เธอจะจ่ายราคาแพงสำหรับสิ่งนี้ เขาพูดเบาๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังจ้องเธอไม่วาง ก่อนร่างหนักแน่นจะล้มลงกับพื้นอย่างแรง เสียงปืนควันยังลอยคลุ้งทำให้ห้องหนักอึ้ง ชีคทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้เลือดไหลไม่หยุด เขามองเธอด้วยแววตาแข็งกร้าวและสั่นเครือ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขากระซิบเบาๆ ประตูห้องถูกกระแทกอย่างแรงเสียงดังลั่น เสียงตะโกนเป็นภาษาอาหรับดังจากโถงด้านนอก ตำรวจบุกเข้ามาพร้อมปืนเล็งรอบห้อง แสงไฟฉายจับไปทั่วเผยภาพร่างเลือดสาดและความโกลาหล ไลลายกมือขึ้นช้าๆน้ำตาไหลเต็มแก้ม ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามและความจริงที่ยังไม่เปิดเผย ใครเป็นคนแจ้งตำรวจและเพื่ออะไร และที่สำคัญที่สุดเธอเลือกข้างถูกหรือยัง ก่อนเธอจะได้คำตอบเสียงเจ้าหน้าที่สั่งจับก็ดังขึ้น ทุกคนหยุดอย่าขยับ ปืนหลายกระบอกเล็งตรงมาที่เธอทันที เธอรู้ว่าเส้นทางชีวิตได้พลิกกลับอย่างไม่มีวันหวนคืนอีก เสียงตะโกนเจ้าหน้าที่ก้องสะท้อนทั่วห้องหรูที่เต็มไปด้วยเลือด แสงไฟฉายจับใบหน้าไหลลาที่ซีดเผือดและเต็มไปด้วยน้ำตา ชีคนั่งพิงเก้าอี้ร่างเปื้อนเลือดแต่ยังยกมือขึ้นช้าๆ ตำรวจเข้าล้อมทันที ปืนหลายกระบอกเล็งตรงมาทุกทิศทาง กลิ่นดินปืนคละคลุ้งผสมกลิ่นเลือดสดจนแสบจมูก หัวใจไลลาสั่นแรงไม่ต่างจากกลองศึกกลางสนามรบ เธอรู้ดีว่าเพียงก้าวเดียวอาจหมายถึงการจบชีวิต เสียงเจ้าหน้าที่อีกคนดังขึ้น ใครเป็นคนยิง ชีคหัวเราะเบาๆแม้เลือดยังทะลักจากอก ข้าคือคนปกป้องเธอ เขาพูดเสียงแหบพร่า สายตาเจ้าหน้าที่หันมาที่ไลลาพร้อมคำถามรุนแรง แล้วเธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แค่ไหน ไลลาตัวสั่น แต่พยายามฝืนตอบเสียงสั่นเครือ ฉันไม่รู้ฉันแค่ติดอยู่ในเกมของพวกเขา เสียงแฟลชกล้องดังแวบๆจากนักข่าวที่บุกเข้ามาพร้อมตำรวจ ภาพถ่ายบันทึกทุกหยดเลือดและทุกสายตาตื่นตระหนก ไลลารู้ว่าชีวิตเธอไม่มีวันกลับสู่ความสงบอีกต่อไป เธอถูกพาออกจากหอคอยท่ามกลางฝูงชนและเสียงตะโกนด่า บางคนเรียกเธอว่าฆาตกรบางคนเรียกว่าโสเภณีผู้ทรยศ แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องลงมาทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน เมืองดูไบที่เคยสวยหรูกลับกลายเป็นคุกกลางแจ้ง เธอถูกพาตัวไปยังสถานีสอบสวนที่มีกำแพงสูงทึบ เสียงประตูเหล็กปิดดังสนั่นสะท้อนก้องเข้าหัวใจ ห้องสอบสวนมืดเย็นและมีกลิ่นอับเหมือนฝังความลับนับร้อย เจ้าหน้าที่ชายสองคนนั่งตรงข้ามพร้อมแฟ้มหนาหนัก บนโต๊ะมีภาพถ่ายของสามีเธอที่เลือดยังอาบตัว เธอรู้หรือไม่ว่าชีกับสามีมีศัตรูร่วมกัน คำถามทำให้เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรง ศัตรูร่วมกันหมายความว่ายังไงเธอถามเสียงสั่น เจ้าหน้าที่ไม่ตอบแต่เลื่อนเอกสารอีกกองมาตรงหน้า ในนั้นคือหลักฐานการโอนเงินจำนวนมหาศาลไปยังบัญชีชื่อเธอ เลขบัญชีปรากฏชัดพร้อมลายเซ็นที่คล้ายมือเธอเอง นี่ไม่ใช่ของฉันฉันไม่เคยเห็นเธอร้องลั่น แต่เจ้าหน้าที่มองนิ่งเหมือนรู้ความจริงอยู่แล้ว เงินทั้งหมดไหลผ่านเธอไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นจากมุมห้อง ประตูเปิดเผยร่างสูงในชุดขาวสะอาดเดินเข้ามา ไลลาตกใจสุดขีดเมื่อเห็นว่าเป็นชีคที่เธอคิดว่าใกล้ตาย แผลบนอกเขาถูกพันอย่างดีแต่ดวงตายังคงเย็นชา ข้าบอกแล้วว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเขาพูดเสียงทุ้ม เจ้าหน้าที่ถอยออกไปอย่างเคารพเหมือนเขาคือผู้บังคับบัญชา ไลลารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพลิกกลับในพริบตา นี่มันอะไรกันทำไมพวกเขาเชื่อฟังท่านเธอถามเสียงสั่น ชีคยิ้มบางก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นวาบ เพราะข้าคือผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งทั้งกฎหมายและอำนาจมืด เขาโน้มตัวเข้าใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจ และตอนนี้เจ้าก็คือเครื่องมือที่มีค่าที่สุดของข้า น้ำตาเธอไหลไม่หยุดเมื่อเข้าใจว่าถูกหลอกตั้งแต่แรก เธอไม่ใช่เหยื่อผู้โชคร้ายแต่คือเบี้ยตัวหนึ่งในเกมใหญ่ สามีเจ้าเป็นเพียงเศษหมากที่ข้าจำเป็นต้องกำจัด เสียงเขาเย็นจนแทงลึกลงในวิญญาณของเธอ เขาหยิบแฟ้มใหม่วางลงต่อหน้าพร้อมรูปถ่ายเธอกับเขา จากนี้ไปเธอคือพยานปกปิดและคือภรรยาลับของข้า ไลลาสั่นหัวแรงๆแต่ข้อมือถูกเจ้าหน้าที่จับกดแน่น ฉันไม่ยอมฉันจะไม่เป็นของใครอีกเธอตะโกน ชีคหัวเราะเบาๆเหมือนทุกอย่างอยู่ในกำมือ เขากระซิบช้าๆข้างหูจนเธอแทบเป็นลม เจ้าไม่มีทางหนีเพราะทุกที่ในเมืองนี้อยู่ใต้สายตาข้า เสียงโซ่เหล็กถูกคล้องเข้าที่ข้อมือทำให้เธอสะดุ้ง เธอถูกลากออกจากห้องสอบสวนผ่านทางเดินมืดยาว แสงไฟนีออนกระพริบสลับดับเหมือนบอกชะตาที่สิ้นหวัง เมื่อออกสู่ลานกว้างเธอเห็นรถหุ้มเกราะสีดำจอดรอ เจ้าหน้าที่พาเธอขึ้นไปเหมือนนักโทษสำคัญ กลิ่นหนังใหม่ผสมกลิ่นเหล็กเย็นเฉียบอบอวนในรถ ชีคนั่งตรงข้ามดวงตาคมยังจับจ้องไม่ปล่อย คืนนี้เจ้าไม่ใช่ภรรยาเศรษฐีอีกต่อไป เขาเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนพูดประโยคสุดท้าย แต่เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรมืดที่จะเปลี่ยนโลกนี้ เสียงเครื่องยนต์คำรามพาดออกสู่ความมืดกลางทะเลทราย ไฟเมืองดูไบค่อยๆเลือนหายไปราวกับความฝันสลาย ไลลาหลับตาน้ำตาไหลแต่หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม เธอคือผู้รอดหรือเพียงเชลยในแผนการที่ใหญ่เกินคาด และใครกันแน่ที่แท้จริงคือเหยื่อในเกมอันตรายนี้